ในชุดการแสดงตำนานเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ประวัติเมืองฉะเชิงเทราแปดริ้วนะครับเล่าขานกันมาเพราะขนาด อันใหญ่โตของปลาช่อนที่ชุกชุมในท้องถิ่นนะครับ เมื่อจับมาได้แล้วก็นำมาแล่เพื่อตากแห้งนะครับ และจะต้องแล่ถึงแปดริ้วด้วยกันนะครับ และเป็นแหล่งต้นน้ำ
ไม่ต้องหยุดครับเชิญเลยครับเดินเลยครับเสียเวลาครับเชิญครับ
ลำธาร แม่น้ำบางปะกงเส้นเลือดใหญ่ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดเทือกเขาเหล่านี้ เป็นไหลแล้วไหลลงสู่เบื้องล่างเพื่อหล่อเลี้ยงให้ความอุดมสมบูรณ์กับผืนดินก่อนลงสู่ทะเลที่อ่าวไทยนะครับ ตลอดถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ชุมนุมพลพันเศษเดินทัพจากกรุงศรีอยุธยาที่ล่มแล้ว หมายจะไปซ่องสุมกำลังที่เมืองจันทบุรี เพื่อกอบกู้ชาติไทย ทัพไทยถูกพม่าติดตามมาดักที่บริเวณปากน้ำโจ้โล สามารถตีทัพพม่าแตกพ่ายไป และเดินทางต่อไปจนถึงที่หมาย และภายหลังที่ฝึกปืนทหารจนมีกำลัง กล้าแข็งนะครับสำหรับชุดการแสดงของโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรานั้นมีจำนวนผู้เข้าร่วมการแสดงทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับอำนวยการแสดงโดยท่านธรดาเกียงสังมายอดฝึกซ้อมโดยมิสน้ำฝนทองแสงคำมิสนิตานาคทองมิสธัญพรวงสว่างนะครับ และนี่คือ วงโยธวาทิตของโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรา และตามมาด้วยของดีเมืองแปดริ้วนะครับ เดี๋ยวเราชมกันครับว่าของดีเมืองแปดริ้วของเรานั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ และที่เดินนำมาแถวหน้าเลยนั่นคือไข่ต้มนะครับไข่ต้ม เป็นของดีเมืองแปดริ้วนะครับไข่ต้มนี้สื่อถึงความศรัทธาองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปหากมาขอพรบนบานศาลกล่าวก็จะนำไข่หลวงพ่อโสธรนะครับมา
แล้วก็ม
ถวายีนะครับ
มะพร้าวมีกล้วยนะฮะมีมะม่วงมีน้อยหนาด้วย
ครับ
ของดีแปดริ้วนะฮะน้อยหนา
มีมะม่วงนะฮะข้าวหลามครับข้าวหลามและที่สำคัญคือบริเวณด้านหน้าของวัดหลวงพ่อโสธรข้าวหลามขนมจากนะครับข้าวหลาม
มีกุ้งด้วย
มีกุ้งนะมีกุ้งอ๋อเพราะว่าจังหวัดฉะเชิงเทราของเรามีกุ้งเยอะนะ
แล้วขยับขบวนเดินหน้าไปอีกหน่อยครับ วงโยธวาทิตครับเดินหน้าไปอีกหน่อยครับ
วงโยขอความอนุเคราะห์เดินไปข้างหน้าอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ชุดการแสดงยังไม่ถึงบริเวณอัฒจันทร์นะครับ และต่อมาคือขบวนของตำนานเมืองฉะเชิงเทรานะครับน่าจะเป็นการสื่อความหมายถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ปลาอะไรครับคุณโอ้ ปลาอะไรเอ่ย
ปลาปลาช่อน
ปลาช่อนใช่ไหม
ปลาช่อนครับปลาช่อนที่แล่ได้เนื้ออ่าเป็นแปดริ้วฮะเป็นที่มาของตำนานริ้วแปดริ้ว
อ๋อถ้าไม่ถึงแปดนิ้วมันจะเน่าใช่ไหมมันจะแห้งใช่ไหม
ใช่ครับ มาแล้วครับ
ใหญ่ ใหญ่มากใหญ่มากปลาช่อน พันไหนเนี่ยพันใหญ่
พันพัน
แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์ หลวงพ่อ
ถ้าการแสดงพร้อมส่งสัญญาณนะครับ
อ๋อจับได้แล้ว เมื่อเช้านี้สะอาดเอี่ยมนะ
แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย
เริ่มแล้วครับ
เขาอ่างฤาไนป่าสมบูรณ์ จากคำขวัญรังสรรค์สู่งานศิลป์ ร้อยชีวินจินตลีลามาถวาย ลูกเซนต์หลุยส์ตั้งจิตพร้อมน้อมใจกาย บรรเลงร่ายด้วยศรัทธาแห่งบารมี องค์พระพุทธโสธรอันศักดิ์สิทธิ์ พรสัมฤทธิ์ได้สมจริงทุกถิ่นที่ บางปะกงหล่อเลี้ยงสุขทุกชีวี น้ำท่าดีปลามากมีที่บ้านเรา มะม่วงหวานข้าวสารขาวมะพร้าวน้ำหอม สมบูรณ์พร้อมอวดใครได้ไม่อายเขา ภูมิใจเถิดเกิดในถิ่นฉะเชิงเทรา ขอนำเข้าสู่การแสดงแห่งตำนาน
แม่น้ำบางปะกงไหลขึ้นไหลลง ไหลส่งความสุขให้ชีวิตผู้คน ยืนยงคงอยู่คู่กันตลอดไป บางปะกงเป็นแม่น้ำสายใหญ่ มีปลาตัวใหญ่เป็นสิ่งดี ของไทย ผู้คนได้อยู่อาศัย ริมทางใหญ่คือขวัญใจฉะเชิงเทรา พวกเราชาวฉะเชิงเทรามีอวดเขามากมายหลายอย่าง มีดีในสิ่งต่างๆบรรพบุรุษสร้างไว้ให้ลูกหลาน รามพระวีรกรรมเล่าขานความทักได้ชัยชนะกลับมาพระเจ้าตากสินเป็นขวัญตาเราชูกราบเพื่อฟ้าแผ่นดินแปลงกลางทุ่งนาบ่องามภูเขาเขาล้านตามประเพณีผลไม้เลิศรสรสดีพื้นดินนี้มีอุตสาหกรรม เมืองธรรมะมีพระศักดิ์สิทธิ์ผู้คนทั่วทิศนำจิตบูชา หลวงพ่อโสธรให้พรทุกคนมา ได้สิ่งปรารถนา ทั่วกันทุกคน
สวนสมเด็จงดงามถนนร่มรื่นตามรอยแสงอรุณ
เราช่วยปกปักรักคุ้มคงรักษา ตำนาน จะเชิญ
เดี๋ยวปรบมือกับชุดการแสดงของโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรานะครับ
แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต
ความงามเมืองฉะเชิงเทรา พร้อมแล้วเคลื่อนขบวนไปต่อได้เลยนะครับเคลื่อนขบวนไปต่อได้เลยนะครับ
เมื่อสักครู่ใครสังเกตไหมครับสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ยังไงครับ
ใส่รองเท้าแตะ